สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์ส่งสบายๆแค่เดือนละ 5,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Corolla altis 1.6G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2012 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจะได้เต็มเลยนะ ขอคนซื้อนะคะ ถ้าจะซื้อคนเดียวขอเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ คันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ Toyota Corolla altis 1.6G เกียร์ออโต้ปี 2012 ค่ะ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นเครื่องยนต์ Dual ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ Dual ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า Airbag ABS กุญแจรีโมท เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ แต่ถ้าเงินเดือนไม่ถึงนะคะ ขอ 13,000 บาทขึ้นไปนะคะ หาคนค้ำคนหนึ่งค่ะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยค่ะคันนี้ สภาพดีค่ะ บอดี้สวยนะ อีกอย่างหนึ่งได้เครื่องยนต์ Dual ด้วยนะ เครื่องยนต์ Dual นี่ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยนะคะ สภาพดีค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะคันนี้ กว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะคะ 1-2 วันทำการทราบผลนะคะ คันนี้แอร์แบ็กคู่ค่ะ เอกสารในการยื่นไฟแนนซ์ก็จะมีบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 1,600 เบนซินนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Dual แล้วนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รถขับดีบอดี้สวยค่ะ เครื่องเงียบมากๆเลยนะคะ น่าใช้ค่ะคันนี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ